ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกูรูอีกแล้วนะคะ กูรูมีข่าวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ จากที่คุยกับเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ทำงานเป็น เอาเป็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่กระทรวงการคลังแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะ มีข่าวดีอยู่เรื่องนึงก็คือเรื่องเงินเยียวยานะคะ เมื่อก่อนมันได้ ห้าพัน ใช่ไหมคะ อันนี้เขาคุยกันแล้วนะคะ ก็จะมีการเยียวยาเร็วๆนี้แหละค่ะ แต่ แต่ยอดเงินนั้นก็คือ เหลือเป็นเดือนละ สามพันห้าร้อย นะคะ เยียวยา สอง เดือนนะคะ แล้วก็ต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยค่ะ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง อันนั้นไม่ใช้แล้วนะคะ ถ้าโปรเจกต์ใหม่ที่เป็นเงินเยียวยาเหมือนกัน เขาน่าจะใช้คำว่า ดับเบิลยู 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 ไทยชนะนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการคุยกันระหว่างกระทรวงและหน่วยงานราชการอื่นๆนะคะ ว่าจะจัดการกับ กลุ่มคนยังไง แต่ข้าราชการและ รัฐวิสาหกิจค่ะ ตัดออกไป เพราะว่าที่คราวที่แล้วค่ะ เขาบอกว่า ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันนะคะ มันยุ่งยากอะค่ะ บางคนใช้โทรศัพท์ไม่เป็นอะไรเงี้ยทำให้เขาสูญเสียไป คราวนี้เขากำลังจะไปหาวิธีนะคะ วิธีที่มันง่ายกว่านี้ค่ะ นะคะ ก็ ยินดีด้วยนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่เงินเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ สามพันห้าร้อย แต่ก็ยังดีนะคะ ได้ชดเชยมา กับการที่เราต้องหยุดงาน รายได้หายไปอะค่ะ สามพันห้าร้อย ไม่เยอะสำหรับบางคน แต่บางคนก็มีค่ามากนะคะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวถ้ากูรูได้ข่าวอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง กูรูจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กูรูด้วยนะคะ ชมคลิปก่อนค่อยเม้นนะคะ ถ้าเข้ามาเม้น แล้วไม่ได้ชมคลิปอะค่ะ มันจะเป็น อ๋อ ไม่อยากพูดมันจะเป็นสแปมอะค่ะ กูรูจะมองไม่เห็น และซับมันก็ไม่ขึ้นด้วยนะคะ และ ระบบมันก็จะตามเป็นลบซับทิ้งด้วยนะคะ เหมือนเข้ามากดให้กดติดตามอะไรเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้า เอฟ ซี ใหม่มา มาติดตามกูรูอะค่ะ ก็รอสัก สองสาม วัน หรือไม่ก็อาทิตย์นึงอะค่ะ กูรูจะตามไป ตามไปเยี่ยมอะค่ะ หรือถ้ากูรูไปเยี่ยมใครที่เป็น เอฟ ซี ใหม่ๆอะค่ะ อย่าเพิ่งรีบมาหากูรูนะคะ รอสัก สามสี่ วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ ค่อยมา ถ้าไม่งั้นอะ ระบบมันก็ลบทิ้งเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็ต้องไม่ต้องเม้นข้อความนะคะ เป็น เอ่อ ตัวอย่าง มา มาติดตามแล้วนะคะ อะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ระบบลบทิ้งหมดเลยค่ะ ค่ะ ขอให้เฮงๆตลอดปีนะคะ สวัสดีค่ะ